ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอส ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับอ่ามาพบกันอีกคือเก่านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ทั้งเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับมื้อนี้เดินทางมาที่สถานธรรมนะครับของปู่สถานธรรมนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาตัวเลขนะครับของปู่สถานธรรมนี่ก็ที่ไปทำพิธีอยู่ปู่ประหลัดวังนะครับกับเข่าเก้าหนึ่งนะครับส่วนอีกตัวเลขอีกที่หนึ่งนะครับที่อยู่ในสถานธรรมแห่งนี้นะครับก็คือหลวงปู่นะครับ บอกว่าให้ไปดูที่เสาเอกและเสาโทนะครับเพิ่นจะมีเสาเอกเสาโทอยู่ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้แอดมินก็เคยนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมอยู่เป็นประจำนะครับคลิปที่แล้วงวดที่แล้วหลวงปู่บอกอยู่นะครับบอกว่าอย่าลืมเลขเสาเอกเสาโทนะครับนี่อยู่นี่อ่าบ่ฮู้ว่าเสาใดเป็นเสาเอกเสาโทแต่ว่าบ่งวดที่แล้วนี่ออกที่เสานี่นะครับซึ่งตัวเลขตัวนี้นะครับเขียนมาไว้หลายปีแล้วนะครับแล้วก็ถูกวนเวียนถูกอยู่นี่ตลอดนะครับวนเวียนถูกตลอดนะครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้องสี่สี่หกนี่เคยออกหลายเทื่อหลายปีงวดที่แล้วปู่ก็เคยบอกนะครับว่าให้ไปดูที่เสาแต่ว่าแอดบ่ได้มาเบิ่งเนาะบ่ได้ถ่ายทำอ่าคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเที่ยวนี้ปู่ก็บอกมาเบิ่งอีกถ้าออกเสาเอกแล้วจะไปออกเสาโทนะครับจะไปออกเสาโทเนี่ยครับมันจะมีเลขอยู่สี่สี่หกแล้วก็เจ็ดห้าเก้าแล้วก็สี่หนึ่งนี่ครับนี่เนาะอ่ะอันนี้ออกไปแล้วแต่ปู่บอกว่าอ่าอนุญาตแอดขออนุญาตขึ้นมาเนาะเพราะว่าปู่อยู่ด้านล่างปู่บ่ได้ขึ้นมาแอดขออนุญาตขึ้นมาด้านบนขออนุญาตมาถ่ายทำตัวเลขเสาเอกนะครับเออเสาโทบัดนี้ครับเป็นเสาโทเนาะปู่บอกว่าเป็นเสาโทตัวเลขจะอยู่ที่เสาโทบัดนี้งวดว่างหันอยู่ที่เสาเอกสี่สี่หกนะครับงวดนี้นี่ครับเด้ออ่ะนี่พี่น้องชัดบ่ล่ะเป็นเงาเนาะแสงมันสะท้อนน้อยนึงครับสองเจ็ดเก้ากับเจ็ดแปดแล้วก็เก้าสองโอ้เก้าสองออกไปแล้วอ่ะมาทางนี้ชัดบ่นี่เอาพอได้ซ้ำๆนี่แล้วพี่น้องอ่ะคลิปนี้ก็สิบ่ได้เขียนให้เบิ่งเด้อให้พี่น้องแคปเอาตัวนี้ไว้นะครับแคปเอาตัวนี้ไว้มีสองเจ็ดเก้าเจ็ดแปดแล้วก็เก้าสองนะครับเอานี่พยายามที่ซูมให้ชัดที่สุดเนาะเอาซูมหลายกับกล้องหลายตัวครับตัวหนึงได้ตัวหนึงบ่ได้เอาต้องการระยะให้ดีอ่านี่เด้อพี่น้องแนวทางนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแอดมินก็มาตามให้เนาะเพราะว่างวดที่แล้วเขานะครับเลขเสาปู่สถานธรรมงวดที่แล้วเขาสี่หกนะครับงวดนี้ตัวที่น่าจับตามองก็สองเจ็ดเก้านี่แหละพี่น้องอ่าเก้าสองนั่นออกไปแล้วเนาะก็ว่าน่าจะ ออกบ่อย แต่ว่าก็อย่าประมาทนะครับ ออกแล้วออกอีกได้นะครับ อ่ะสำหรับตัวเลขนะครับก็ประมาณนี้นะครับสองเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดแปดแล้วก็เก้าสองนะครับ อ่ะจังใดก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับมื้อนี้แอดมินเดินทางมาเนาะก็หลวงปู่บอกว่าให้ไปดูที่เสาอีกเหมือนเดิมนะครับ ดูที่เสาอีกเหมือนเดิม อ่า ออกเสานั่นแล้วนะครับ เสาทางปุ่นออกไปแล้ว งวดนี้ปู่บอกว่าให้มาเบิ่งเสานี้นะครับก็ให้เบิ่งไปแล้วมีสองเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดแล้วก็เก้าสองนะครับ อ่ะบ่ได้เขียนให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่ามาแบบเฝ้าๆ <laughs> มาหาปู่ซื่อๆนะครับ มามาเยี่ยมมายามปู่นะครับ เพราะว่าบ้านแอดมินก็อยู่ใกล้แล้วก็เรื่องราวของตัวเลขอ่าปู่ประหลัดวังนะครับ ปู่ประหลัดวัง อันนี้แอดจะไปตามให้นะครับ แอดจะไปบ่แม่นไปตามให้ปู่บอกว่าอ่าชาวบ้านวังประหลัดเนาะถูกทั้งหมู่บ้านนะครับเก้าหนึ่งนะครับ ถูกเก้าหนึ่งทั้งหมู่บ้านอ่าท่านที่ได้ชมคลิปก็อาจจะมีโชคนำอยู่เนาะเพราะว่าเห็นปู่บอกว่ามีคนได้นำอยู่อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็ได้โอนเงินมาทำบุญอยู่หลวงปู่บอกว่าได้ไปซื้อไดไดปั๊มน้ำน้ำบ่ไหลว่าซั่นพอดีเลยว่าซั่นว่าเราก็ได้ไปซื้อไดมาเฮ็ดไดอ่าปั๊มน้ำเนาะสำหรับอ่าตัวเลขปู่ประหลัดวังนะครับ ปู่บอกว่าจะไปแก้บนในวันที่แปดนะครับ พี่น้องพิมพ์รอไว้นะครับ วันที่แปดปู่จะไปแก้บนที่ปู่ประหลัดวังนะครับ ซึ่งห่างจากตรงนี้ไปก็ประมาณสิบกว่ากิโลเนาะอ่าประมาณสิบเจ็ดสิบแปดหรือว่าเกือบยี่สิบปุ่นละเอาจังใดก็รอติดตามเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดพาพี่น้องมาเบิ่งอันเสานั้นบ่พาพี่น้องไปเบิ่งดอกแต่ว่าบ่แน่เด้เนาะอาจจะออกเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงอ่ะก่อนที่จะจบคลิปเนาะนี่ให้เบิ่งชัดๆเพราะว่ากล้องบางเทื่อก็ถ่ายได้ชัดแน่บ่ชัดแน่นะครับ อันนี้ออกไปแล้วนะครับสี่สี่หกเจ็ดห้าเก้าสี่หนึ่งนี่สี่หกนี่ออกบ่อยงวดที่แล้วออกไปแล้วเนาะแต่ปู่บอกว่างวดนี้งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ให้เบิ่งเสาร์นี้บัดนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนที่จะล่ำลากันไปเนาะอ่ะจังใดก็เป็นแนวทางเลยครับเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่ครับเสาร์นี้มีสองเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดแปดเก้าสองนะครับสองเจ็ดเก้าเจ็ดแปดแล้วก็เก้าสองอ่ะวันนี้แหละเพื่อเขามีบุญมีวาสนาเนาะก็อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอ่ามีโชคดีร่ำรวยมีโชคลาภกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินในเด้อครับเด้อที่สำคัญนะครับทาง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านลำลากันไปนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น